มื้อนี้ก็ตื่นสวย ยักษ์มันเป็นหมาอ้วนของแม่เด้ ยักษ์มันเป็นหมาอ้วนน่ารักเด้แม่เอ้ย ยักษ์ ยักษ์ของแม่ อู้ เบิ่งนางยักษ์นั่นล่ะ อู้ย จ๋วยคัก ลูกแม่จ๋วยคัก อู้ย ยักษ์ เออ จ๋วย เออ จ๋วย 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 หมาอ้วน เออ แม่ฮักหมาอ้วน แม่ฮักหมาอ้วน <laughs> หมาอ้วน แม่ฮักหมาอ้วน แม่ฮักหมาอ้วนแต่ใด แม่บ่มักหมาจ่อย แต่คนค่อยมักหุ่นดีๆ จ่อยๆ หุ่นนายแบบ เออ แต่ว่าหมามักอ้วนๆ นั่งลง นั่งลง มันเป็นตาฮักตัวอียักษ์ นั่งลง อียักษ์มันลูกแม่ ยักษ์มันเป็นที่หนึ่ง บ่มีผู้ใดตาฮักเท่าเทียบเท่าเลยในซอยนี่เนาะ หน้าๆ มัน โอ้ย ดำกว่าหมู่ อ้วนกว่าหมู่ เป็นตาซังกว่าหมู่ ข้าวก็บ่กินเอาเอง มานั่งอำตรงอำตามอยู่ ยักษ์ใหญ่เยอรมัน ลูกแม่แม่ โอ้ย หน้ามันน่ะล่ะ มันตาฮักคักเลยนี่ ลูกรักคักเลยนะนี่ ลูกนะ อ้วนตึง อ้วนตึง ลูกแม่คือจ๋วยคักแถว มึงนะ อันบ่เกาแฮงสิสวย มึงเกาดูแม่ คู่ถ่ายรูปคู่ มาถ่ายรูปคู่แม่นะ นี่แม่ สวย มานั่ง พี่มานั่ง พี่ มึงสิมาบ่ทั้งสองตัววะ นั่งบัดนี้นั่ง นี่แม่มานั่งนี่แม่นี่ นั่ง นั่งลง นั่ง นั่งให้แม่ถ่าย ใส่หน้าบัดนี้ เอา นั่งแม่นหยังหน้าคือไปทางนั้นบัดนี้ อวยหน้ามาหาแม่นะสู นั่งมาพี่แม่ เออ นั่งอวยขาดแค่กูบัดนี้ โอ้ย ยับตามมันก่อน เออ นั่งดีๆ เอา นั่งทับหางอีอ้วน อีอ้วนก็นั่ง เออ นั่งนำกัน โอ้ย นั่ง นั่งนำกัน เอาบังมันบัดนี้ นั่งนำกัน เออ อีอ้วนก็นั่ง นั่งลง อีอ้วนก็ที่หนึ่ง โอ้ อีอ้วน โอ้ย อีอ้วนก็ที่หนึ่ง เออ แม่ก็ฮักทั้งสอง เออ อีอ้วนมันเอาแต่ใจ เปลี่ยนมา เปลี่ยน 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 มาพี่ นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งลงนี่ นี่นะ นั่งข้างหลังแม่ เตี้ยนั่ง เตี้ยนั่ง เตี้ยผู้งามหักนั่ง เออ แต่เตี้ยนั่งเบิ่ง ผู้งามเว้ย แม่เบิ่ง ใส่ ใส่ หันหน้ามา หันหน้ามาเป็น สวย สวยค่ะ เบิ่งหันกล้อง หันหน้าใส่กล้อง ให้กล้อง ให้กล้อง หันไปยินๆ เบิ่งกล้องพี่ เออ เป็นไงคักวะ นั่งดีๆ ปวดอยู่บ่ลูก หมาแฮงหอนแหม ไปหรือบ่ไป เมื่อกี้ก็พาไปเยี่ยวแล้ว กินข้าวมื้อละสามจาน เทิงเหี่ยเทิงกิน แต่ก็ไคกว่าบ่กิน คันมันบ่กินเฮาก็เป็นทุกข์ ยัดลงไปเทิงเหี่ย จักแม่นหยังทุลักทุเลอยู่ แต่มันก็อ้วนอยู่ นี่เนาะ ไปอยู่บ่ลูก ไปขี้บ่ลูก บ่ไปเด้พี่น้อง อันสิพาว่าไปขี้มันสิหาหม่องแนวไปโลด อีอ้วนตึง ไปเล่นนำติ๊บไปลูกไป เออ ไปกินต่อ มักกิน อาการปกติก็มักกิน เป็นหมาที่มักกิน เอาอีก ไปเอาอีกลูก หัวอาหารหมา ซื้อมาตั้งแต่วันที่ 29 28 29 เออ 28 จนมื้อนี้วันที่ 23 ถุงละ 179 มันกิน ตัวเตี้ยๆก็กินอยู่ แต่กินบ่หลายคือมัน มันกินได้เดือนหนึ่งอยู่ 179 ก็ได้ เพราะว่ามันก็กินข้าวเป็นทุนหลัก มันบ่ได้กินตั้งแต่หัวอาหารเนาะ หัวอาหารเป็นขนมซื่อๆ มานั่งพัดลมบัดนี้ หรือสิไปขี้ ไปอยู่บ่ ไปอยู่บ่ แม่พาไปขี้ข้างนอกไปบ่ คือหมูกี่คัก ไปบ่ แม่เปิดประตูให้ ไปอยู่บ่ สั่งกันหา หมุนได้บัด หมุนนั่ง หมุน หมุนโต เออ หมุน เออ โอ้ เป็นตาซังคักจั่งซี้ล่ะ สิบ่ให้ฮักได้จั่งใด ตาซังกะดอกกะเดี้ย นอนเด้พี่น้อง กินแล้วก็นอนแล้วเรียบร้อย เออ นอนเด้บัด กินแล้วก็นอน นอนแล้วบ่ลูก เออ นอน นอน เบิ่งหัวกะหยิกเบิ่งนะ เบิ่งหัว เบิ่งหัวหยิก หัวกะหยิก เอาคือมืดแม่มันแท้บัด เบิ่งผม พุ้นน่ะ เบิ่งหัวหยิกเด้อเดี๋ยวนี้เบิ่ง <laughs> อยากไง เอานอน จักหน่อยค่อยไปเยี่ยว นั่งแต่พาหมาไปเยี่ยว คันเขาไปนอน มันย้าน มันบ่กล้าออกมา เฮาก็ได้ ก็เลยนั่งอยู่นี่ เบิ่งข่าวไปนำ เครื่องรับโทรทัศน์ก็ฮ้อนเด้ สิได้เปิดพัดลมใส่ ลำพังเปิดพัดลมมันบ่ได้เปลือง พัดลมโทรทัศน์มันบ่ได้เปิดเบิดมื้อ มันก็แค่มื้อละชั่วโมง 2 ชั่วโมง ยามมื้อเช้ามื้อแลงเบิ่งโทรทัศน์ มันเปลืองนำหม้อหุงข้าว เพราะว่าเฮาหุง เดือนหนึ่งเฮาหุงทุกมื้อ เฮาเสียบหม้อหุงข้าวมื้อละชั่วโมง ชั่วโมง เทิงอุ่น มันก็เลยสิเปลืองอีหลี เดี๋ยวไปเสิร์ชเบิ่งหม้อหุงข้าวเปลืองไฟ เคยได้ยินเขาว่าอยู่ หม้อหุงข้าวโตเปลืองไฟ